อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมกลับมาพบผมอีกครั้งนะครับปืนของผมกับ Monster Hunter Generations Ultimate นะ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาเป็นคลิปที่พิเศษหน่อยนะ ก็คือคลิปนี้จะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะ วันนี้เราจะมาเก็บตกไอ้พวกตัวเล็กตัวน้อยนะ หรือว่าตัวกีกี้นั่นเองนะ ก็จะเป็น monster ระดับไม่สูงมากนะ ไม่ใช่มังกรนั่นเอง โดยที่อ่าตัวแรกที่ผมจะไปสู้จะเป็นอ่า อีโอโดมนะ จะเป็นตัวคล้ายๆกับเวโลซีโดมอ่าแต่มีความสามารถก็คือใช้พิษได้นั่นเองนะ อ่า โดยที่เราจะมาเริ่มกับตัวที่มันง่ายที่สุดเลยนะ เราเล่นเราเล่นนะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันไม่ง่ายที่สุดหรอกนะ ตัวที่ง่ายที่สุดผมว่าเป็นพวกไอเวโลซีโดมนะ ไอสีน้ำเงินนะผมว่ามันง่ายสุดแล้ว แต่ตัวนี้จะมาจากตัวยากสุดก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างน่ารำคาญนิดหน่อยนะ ไม่อยู่แบบนี้ลองลงมาผมให้เป็นตัวตัวใหม่ของภาคนี้นะ เกตมาโคนะ คือลูกเล่นมันกวนใจใช้ได้เลยนะ ต้องไปลองดู สวัสดีโอโดมลูก เจอเพลงดาบ อืมปุ๊บไอ้ดาบที่ผมเอามานี่ก็ถ้าเป็นแฟน Monster Hunter ภาคเก่าๆส่วนใหญ่ก็จะจำได้มันคือดาบแมลงนั่นเองนะ ดาบดาบยาวแมลงอ่ะแทงโอ้โหนี่ถ้ากูเอาเอาอาวุธโจมตีช้านี่กูคงตีไม่โดนเลยมั้งเนี่ยขอจับจังหวะแป๊บนึงนี่ทำไมตัวมันใหญ่กว่าปกติวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันใหญ่มากเลยเนี่ยตัวเนี้ยอะไรกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยอืออืออืออืมโอ้โหนะแฟนแฟนดาบยาวก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะว่ามันจะเท่อืมฟันสวนกลับไม่โดนหาเอ้ยเฮ้ยมึงถุยอะไรมึงเนี่ยไอ้ทุบมึงอย่าไปยืนริมแมปได้ไหมเนี่ยฮะอ๋อมันต้องชาร์จเต็มนะถึงจะมีเงาตามดาบนี่นั่นเองนะเป็นเหมือนเราฟันโดนลมนะทิ้งรอยไว้ทิ้งรอยไว้เจอกระบวนท่าย้อนกลับไม่ไม่โดนแล้วกูลืมเอาท่ามาด้วยนะคือก่อนมานี่เปลี่ยนอาวุธไปนะก็เลย <laughs> นี่คุณผู้ชมเห็นมันจะมีท่าอันเดียวอันล่างนะ <laughs> ต้องโดนแล้วล่ะ โอ้โหแม่งเอ้ยสองรอบแล้วเนี่ย แกทำฉันดูแย่นะไอ้หนู เข้ากระบาลหน่อยไหมล่ะ เฮ้ยโดนเฉย อันนี้อันนี้จะไม่มีท่าไม้ตายให้คุณผู้ชมดูนะ <laughs> โอ้โหมึงหลบ เริ่ม เริ่มไม่ถูกใจแล้วไปอยู่ กูจะเก็บเกรดเหลืองไม่ได้เลย เฮ้ยโดนดิ โดนนะโดนนะเกรดเหลืองแล้ว ก็คลิปนี้อาจจะเป็นอัดพวกกีกี้ไปประมาณ ถ้ามันถ้าเวลาไม่เกินก็อาจจะใส่ไปให้หมดทุกตัวเลยก็ได้นะ ไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็เลยไม่ได้ทำเป็นคลิปแยก อืม โอ้โหไม่ทัน สวัสดีครับ ไม่โดนอีกแล้ว เล่นดาบยาวมันต้องเก็บเกรด ไอ้แฟตบอมไม่โดนอีก วืดกันหมด ไปแล้ว ขี่ได้นะไอ้พวกกีกี้นี่ก็ขี่ได้นะ เรียบร้อยพูดถึงก็ขี่เลย ขี่ง่ายนะไอ้ตัวพวกนี้ ไม่เหมือนไอ้ตัวพวกบอสตัวใหญ่ๆนะมันจะไม่ยอมให้เราขี่นะไอ้ตัวพวกนี้มันง่ายไม่มีปัญหา ไปเลยระบำกระบี่ผีเสื้อดาวตกชิงดาบแดงครับ ดาบแดงครับน้อง อืม ไปเลยไปเลยลูก ปานวารี <laughs> ปานวารี เฮ้ยหัวแตก หัวแตกเหรอครับปานวารี อ้าวง่อยแดดอีก แล้วไปง่อยตรงนู้นอีกนะ เฮ้ยไม่ทันว่ะ อ้าวพิษไม่ออกเลย <laughs> หัวมันหลุดไปแล้วนะหงอนมันอะ เหลือเป็นละอองอย่างเดียว มึงอย่ามาเล่นกันตรงขอบได้ไหมเนี่ยฮะ เพลงเหมือนมวยจีนเลยนะเต๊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 ะไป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  ไปเลยลูก ปานวารีกระบวนท่าที่สอง อืมดาบผ่าน้ำ <laughs> อ้าวไม่ไปไหนแล้ววะ เอาอยู่ข้างบน อืมหืม จะแตกแล้วปะเนี่ย ไอ้ฟันแมว เฮ้ยไม่โดน นะสู้ไอ้ตัวพวกนี้มัน น่ารำคาญนิดๆก็คือ ตัวมันเล็กไงตัวพอตัวมันเล็กปุ๊บเราก็จะไม่ใช่ จิ๊บปั๊บ ไปเลยลูกปานวารีกระบวนท่าที่สองไอ้ดาบตัดน้ำ มึงได้ดูคิเมสึโนะยายบ่าไหมไอ้หนู เออ มันไม่น่าจะนานขนาดนี้นะเนี่ย <laughs> คลิปไอตัวนี้น่าจะนานที่สุดแล้วไหมเนี่ยกับไอตัวเกตมาโคนี่อีกตัวน่าน่าจะนาน มันมีกี่ตัวนะมันมีเกตมาโค เกตแจ็คกี้นะ และพวกเวโลซิโดมทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวพูดอีกแล้ว มาเลยน้อง เฮ้ยไม่โดน ไปเลยลูก ปานวารีปานวารีกระบวนท่าที่สองไอ้เกตเต็มอีกแล้ว มึงอย่ายืน <laughs> มึงอย่าบังลูกพี่มึงได้ไหม ฟูลคอมโบไปเลยน้อง อุ้ยไม่ทันว่ะ เฮ้ยเกือบโดน ซอยับยับ ซอยับยับคลิปนี้ตัดตัดรัวๆแน่นอน โอ้โหไม่ทันว่ะ เอ้ย <laughs> ทำไมกูเล่นง่อยอย่างนี้เนี่ย กำลังงงกับตัวเอง อย่างนี้เรียกเล่นไม่ออกนะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดออก ไอ้ห่านนี่มันไม่ได้เก่งขนาดนี้นะ จริงนะคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นมันมันเป็นตัวแบบ <laughs> ไอ้คังคกนั่นคือเก่งกว่าเยอะอะ เออว่ะไอ้คังคกนั่นคือ ดูดิโดนอีกแล้ว แกทำฉันดูแย่นะ แกทำฉันดูแย่นะเพื่อน เฮ้ยนี่ไงใกล้แล้ว ไอ้ตัวเซซุคาบ้านั่นยังเก่งกว่าตัวนี้อีกอะ เล่นไม่ออกของจริงงั้น ต่อไปเอาตัวสีเขียวด้วยวันนะ เกนเกนเพรเกนโดมเกนโดมเกนโดมสีเขียว อีโอโดมเกนโดมแล้วก็ เวโลซีโดมตามอันนี้คือ ทายาทของพวกมันนะ บิ๊กบอส ไอ้เหี้ยไม่มีเกรดอีก กูฟันอะไรของกูเนี่ย เล่นไม่ออกอย่างหนักเลย ไปเลยลูก step back มึงดีจริงๆ วัดคลิปที่ไรมันมอนมันเก่งขึ้นตลอด <laughs> เฮ้ยมีกับดักด้วย มันจะมายืนให้มึงหรือเปล่าไอ้หนู น่าเรียบร้อยมาปะ มาเหรอจ๊ะ มาเหรอจ๊ะ เรียบร้อยตะบะแตกไปดีน้อง บึ้ม โดนเฉียดเฉียดปลายหาง โอ้โห แบมมาให้ขี้แตกโบโบ แสงสีขาวคือขี้นะฮะ ไอ้ชาทำไมมึงไวยังวะ ขี้แตกโบโบขี้แตกโบโบ ขี้แตกตายสักทีดิไม่ยึด เออ ขี้แตกโบโบ ไม่โดนว่ะ เร็ว เดี๋ยวไปตัดออกมาสั้นๆแล้วกันนะ <laughs> มึงเก่งเกินฮะเรียบร้อย ใช้ไปเท่าไหร่สิบนาทีเหรอ ถ้าตัวละสิบนาทีก็ โอ้โห น่าจะต้องตัดออกไหมเนี่ย เรียบร้อยนะ อี โอ Dome นะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไปต่อที่ตัวต่อไปเลยนะ อ่ะมาต่อกันเลยนะ ก็หลังจากที่เราจัดการตัวเมื่อกี้ไปแล้วนะ มันแบบเร่งรีบเร่งรีบ ตัวนี้จะเป็น Get Marco นะ หรือว่าเป็นตัวใหม่ของภาคนี้เลยนะ แล้วก็ map นี้ด้วยนะ J Frontier เนี่ย map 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 มันเลยนะ คอนเซปต์คือหางนะ มันยืนบนหางมันเองได้นะ <laughs> เท่ดีเท่ดีตัวนี้ เนี่ยนะคุณผู้ชมเห็นไหม มันจะเรียบร้อย หนึ่งหลอดผ่านไปหนูคอนเซปต์ตัวนี้คือใช้หางนะ อย่างที่ผมบอกไป เรียบร้อย เจอกันหน่อยเนาะ บึ้มบึ้มมาดิ บึ้มบึ้มไปดิ อันนี้เป็นท่าที่ค่อนข้างจะแรงของมันนะ ไอ้กระโดดเตะขาคู่ เรียบร้อย ติ๊งต่างไหมจ๊ะ รอบสองไป อิมแพค บึ้มบึ้ม ส่วนไอ้น้ำยาของ ชาร์จเบนของผมนี่เป็น Impact Fire นะ น้ำยาระเบิดนั่นเอง เกมเร็วไว้น้อง อีโอโดมลูกพี่มึงเมื่อกี้จัดเต็มไปหน่อย แบม อ้าว น้ำยาหมด โอ้ บ่ได้เดทโน โอ้โหเหนื่อยแล้วจ๊ะ เฮ้ย ไม่ทันว่ะ ตั้งใจเล่นนะ <laughs> อาวุธนี้มัน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ พยายามฝึกอยู่นะ ไอชาร์จเบสเนี่ย เรียบร้อย มันแรงใช่ย่อยนะ เรื่อง damage เนี่ย ไปเลยลูก ระเบิดปรมาณูพิฆาต แบม เต็มกระบาลเลยครับ ปุ๊บ บึ้มบึ้มบึ้ม มึนนะ <laughs> ชึบ ไปต่อรอบสองลูกบึ้มบึ้ม ดินระเบิดตุ้ม ต่อรอบสองไปลูก กระเพกเรียบร้อย <laughs> สนุกอยู่นะตัวเนี้ยนะถ้ามาแบบไม่รีบนะสู้ได้อยู่ ต้องต้องรีบทำนะเพราะว่าคลิปนี้มีหลายตัวนะจะไม่มีเวลาแบ่งให้ตัวอื่นเขา โอ้นอนเร็วดีไหม อืมตัวเล็กมันอึดยังเนี่ย ไปเลยลูก รู้จัก Energy Base หรือเปล่าจ๊ะ คลื่นดาบพิฆาต ไอ้ท่านี้มันจะเอาน้ำยาเราไปใช้จนหมดเลยนะ ไม่ได้จะชาร์จ <laughs> ไปลูกหนึ่งหลอด โอ้โห ไม่ทัน ถ้าเมื่อกี้กดกาดทันก็ได้นะ อ้าวตาย <laughs> เก็ตมาโคคุง นี่ผมยกให้มันเป็นหนึ่งตัวที่ยากเลยนะตอนเริ่มเกม ยากลองลงมาจากไอตัวเทสุคาบ้าได้เลยนะไอตัวเนี้ย มันไม่ง่ายเหมือนพวกเวโรซีโดมพวกเกนโดมพวกเนี้ยนะ อันนี้คือ recommend นะสำหรับตัวเนี้ย สู้สนุกนะ ไปตัวต่อไป อ่าสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวเวโรซีโดมนะหรือว่าไอหัวหน้าของเวโรซีเพลย์แรปเตอร์ตัวสีน้ำเงินตัวใหญ่นั่นเองนะ ต้องหามันก่อนว่ามันอยู่ไหน นี่ไงสวัสดีพ่อรูปหล่อ หาใครจ๊ะ บึ้ม บึ้มบึ้มไปดิ บึ้มบึ้มไปดิ บึ้มบึ้มไปดิทั้งวันนะจ๊ะ อุ๊ยโอ้โหเจ็บโดนเลย เฮ้ยหลบได้จ้าบึ้มบึ้มไปดิ บึ้มบึ้มไปดิ ต่อล็อกสองลูก ไม่โดนเลยวิเปลืองน้ำยา รู้ไหมน้ำยามันหายากเนี่ย การใช้น้ำยาตีจะเป็นการเพิ่มสถานะสตันนะ แล้วก็เป็น True Damage เป็นเปอร์เซ็นต์นะ จำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละมั้ง <laughs> ไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยลูก โอ้โหกากบาลนะจ๊ะ ทำมาชาร์จใหญ่ก็ได้นะ แต่ ไม่ค่อยชอบชาร์จใหญ่นะ <laughs> เสียเวลาหน่อยๆ ชาร์จใหญ่ ชาร์จใหญ่ก็ต้องชาร์จโล่ด้วยนะ <laughs> ติดตูด เออ ดาบไอพ่น ขอชาร์จดาบหน่อยได้ไหมลูก คือชาร์จเบสนี่ถ้าไม่มีน้ำยาในดาบนี่คือจะไม่เก่งเลยนะ ความสามารถมึงอยู่ที่ โอ้โห อยู่ที่น้ำยานะ ถ้าเป็นน้ำยาธาตุเนี่ยมันจะเพิ่มสถานะธาตุไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์ สามร้อยไหม สามร้อยไหม หัวแตกสิลูก ปึ้ม ติดหัว <laughs> เอาเรียบร้อย กระเพกเหรอจ๊ะ เอ้ยถ้าอย่างนี้เดี๋ยวทำให้คุณผู้ชมดูก็ได้นะ ชาร์จใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเราให้มันหลับก่อน ชาร์จใหญ่ก็คือ ยังไงนะ กดขวาน ไม่ค่อยได้ใช้นะ อ่า เรียบร้อย ชาร์จใหญ่แล้วนะ เห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นโล่กระพริบกระพริบปิ๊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 บเนี่ย ต้องรีบใช้นะ เดี๋ยวโล่หมด เราจะเสียน้ำยาไปฟรีนะ ถ้าเราใช้ชาร์จใหญ่บ่อยๆ แล้วเราก็มาใช้กันเลย จ้า มา bye bye ลูก ซาลังเฮโย ปึ้ม นะแต่เราจะเสียน้ำยาไปหมดเลยอะ ผมเลยไม่ค่อยชอบท่านี้เท่าไหร่นะ มันจะรีด damage ได้ไม่ค่อย เท่ากับ เท่ากับการใช้น้ำยาทีละขวดนะ เรียบร้อยแมวตีแตก <laughs> เสร็จไปอีกหนึ่งนะ กี่นาทีเนี่ยตัวนี้ห้านาทีแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีก็ได้อยู่นะไปแจมแจมก่อน <laughs> ไปหักลบกับไอตัว อี โอ โดมตอนแรกเอา ต้องขุดแร่ไปด้วย ก็เดี๋ยวตัดไปตัวต่อไปเลยนะ อ่า เจนโดมสีเขียวนั่นเอง อ่ามาต่อที่ตัวน่าจะเป็นตัวสุดท้ายไหมเจนโดมนะ ตัวเขียวนี่มึงอยู่นี่นี่เอง สวัสดี อาจจะปึ๊บไม่ได้เจอกันนานนะไอตัวพวกนี้ผมไม่ค่อยได้มาเจอแล้วนะ เพราะว่ามัน <laughs> ไปเจอตอนนี้ที่ผมเล่นถึงก็พวกแกมมอสพวก ไอตัวใหม่ๆนะ ตัวอะไรบ้างเนี่ย แกมมอสมี ไอตัว ฟองสบู่ ไอตัวดำตัวใหม่กอมากาล่าอย่างเงี้ยนะ ตัวพวกนี้ก็เลยไม่ไม่ได้สู้แล้วนะ ดูจากชุดที่ผมใส่ก็ได้นะ แต่ผมก็จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรนะมันเป็นมังกรเกล็ดมั้ง ของขึ้นเลยเหรอหนู บึ้มบึ้มไปดิบึ้มบึ้มไปดิ เปลืองน้ำยาไหมเนี่ย ก๊อกสองจ้า เฮ้ยไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่น โอ้โหเต็มกระบาล ขอน้ำยาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอัมพาต thank you น้องเหมียว เออลุงนี้มาสู้กับตัวพวกนี้เอาน้องเหมียวมาสู้ดีกว่าเนี่ย น้องเหมียวก็เก่งใช่ย่อยนะตอนนี้ หมายถึงเหมียวผมนะ โอ้ยระเบิดกลางอากาศ เกาะสองลูก บึ้มบึ้มไปดิ บึ้มบึ้มไปดิ บึ้มบึ้มไปต่อ เต็มกระบาลจ้า โอ้ไอตัวเล็กมันมาขัด หมดเลยน้ำยงน้ำยาเกลี้ยง หัวแตก <laughs> โอ้โหต่อเนื่อง โอ้โหต่อเนื่อง พาราไลซิสเอ้ยปุ๊บน้องเหมียว ไปเลยลูก Step forward step backward forward โอ้ยพาราไลซิสอีกแล้ว เฮ้ยลืมบอกคุณผู้ชมไปตัวนี้ก็มีท่าพาราไลซิสมานะคุณผู้ชมบอกกูคงรู้แล้วล่ะ กูรู้ก่อนมึงจะบอกปุ้ยมึงโดนไปหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรือ ก็คือ บึ้มบึ้มไปดิ โอ้โหเสียดายของฉันเสียดายของ <laughs> ไปแล้ว ขอกินยา เฮ้ยมันทำอะไรหล่นไว้นี่นะ คูลิ่ง ไป สวัสดีรอบสอง เอ๊ะ เอ๊ะมันอยู่ไหน อ๋อมันอยู่นี่นะหัวมันโล้นไปเลย เฮ้ยลองให้มันตี ไม่ต้องแล้วกระทืบมันได้เลย ของดี เอ้าไอ้เหี้ย แมวตีกระเด็นไปก่อน ไปไหนแล้วอะ อ๋ออยู่นู่น เสียดายของไหมจ๊ะ ถามตรง บึ้ม จ้า โอ้ โอ้ โมโหแล้วน้องโมโหแล้วนะ มึน <laughs> อย่างที่บอกมันเป็นน้ำยามึน เฮ้ยตัวนี้ก็เก่งใช่ย่อยนะเนี่ย ทำไมถึงเก่งละก็คือตอนนี้ดาบอาวุธผมทู่เลยนะมันยังเอ้ย มีกับดักด้วย อ่ามันไม่เหยียบกับดัก แมปนอนมันแมปไหนวะ จำไม่ได้ด้วยดิ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าจำไม่ผิดแมป แมปสิบแมปห้าไหมนะ ลองดู อ่าอยู่นี่เองแมปห้าอะไรละมึง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้ม เฮ้ยตัวนี้อึดใช้ได้อะเนี่ย เรียบร้อย เฮ้ยมันอึดเอาเรื่องอยู่นะ เกนโดมเหรอ ไม่ธรรมดาจริง เกินเวลาหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ก็ห้านาทีเหรอ อ่าก็จบแล้วนะครับสำหรับการอ่ามัดแพ็คนะมัดแพ็ครวมไปเลยนะไอตัวไอพวกกีกี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าตัวแรกเป็น อี โอ โดม แล้วก็เกตมาโค เวโลซีโดมแล้วก็เกนโดมตัวเขียวตัวสุดท้ายนะก็ สำหรับการจัดการในพวกกวนแก๊งนี้ก็ขอจบไปได้เพียงเท่านี้ผมมันเป็นตัวที่เก่งนะสำหรับการเริ่มเล่นใหม่ๆนะแต่ตอนนี้คือผมเลยมาไกลแล้วนะก็เลยมัดรวมมันเป็นก้อนเดียวไปเลยนะผมก็ขอขอบคุณที่รับชมติดตามมาโดยตลอดนะผมก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะผม ไปแล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบาย